สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวพิชกมลรัตนสิริสัมพันธ์
กับผมนายตินใจย้อยแก้วครับ
เป็นตัวแทนของห้อง ห้าทับแปด วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องราว เกิดเป็นผู้หญิงสบายจริงหรอ เราจะให้ทุกท่านได้รับชมเกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โลกใบนี้ได้รังแกเธอมาโดยตลอด แต่เธอเติบโตท่ามกลางฝูงชนที่คอยดูถูกกดดันเธอ แต่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น เชิญรับชมได้เลยค่ะ เรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าถุงแป้ง เธอได้เกิดมาบนโลกใบนี้ด้วยความไม่พร้อมของแม่ของเธอ เพราะแม่ของเธอไม่กล้าที่จะทำแท้ง แม่ของเธอได้ตัดสินใจคลอดเธอออกมา ช่วงที่ถุงแป้งเกิดในตอน ช่วงที่ถุงแป้งเกิดในตอนแรก แม่ของเธอไม่อยากที่จะเลี้ยงดูเธอเลย แต่นับวันเข้าแม่ของเธอได้รู้สึกรักและผูกพันกับเด็กผู้หญิงคนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความรักของแม่ที่ยังไม่มีประสบการณ์ทำให้การเลี้ยงดูของเธออาจมีทั้งข้อดีและข้อเสีย นั่นทำให้ถุงแป้งมีปมในตัวเองมาโดยตลอด ในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ถุงแป้งได้อยู่บ้านเพียงคนเดียว เธอได้นั่งเล่นตามประสาเด็กวัยเจ็ดขวบ เธอที่อยากดูโทรทัศน์ได้เลื่อนช่องไปเรื่อยๆ และได้ไปหยุดอยู่กับช่องหนังเรื่องหนึ่งที่ไม่เหมาะสมกับวัยของเธอ แต่เธอไม่ทราบ เธอจึงนั่งดูสิ่งนั้นด้วยความตื่นตาตื่นใจจนแม่ของเธอได้ทักว่า
เฮ้อดูหนังดีกว่า ดูช่องนี้แหละ หนู แม่กลับมาแล้ว
นี่ดูอะไรอยู่ ดูอะไร มันใช่สิ่งที่เด็กควรดูไหมแบบนี้
แล้วทำไมหนูดูไม่ได้
แล้วดูทำไมมันไม่สมควร เป็นผู้หญิงอะดูทำไม ช่วยแม่กวาดบ้านบ้างหรือยัง ทำการบ้านบ้างไหม
แล้วหนูดูเรื่องเนี้ยมันผิดมากเลยเหรอ
มันผิดแม่ถึงว่าไม่ไม่สมควรไง แม่เหนื่อยนะกลับจากที่ทำงานอะ โคตรผิดหวังเลยทำไมทำตัวแบบนี้อะ
ทุกคนครับ เรื่องราวที่เกิดไปนั้นเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงกับสิ่งที่ถุงแป้งได้เจอ ตอนที่อยู่โรงเรียน เธอได้ใช้ชีวิตโดยโดนเปรียบเทียบมาโดยตลอด ทำให้เธอไม่เข้าใจว่า เธอทำอะไรผิดนักหนา ทำไมถึงโดนกระทำแบบนี้มาโดยตลอด
โทษทีนะที่เรามาช้าเราเพิ่งเข้าห้องน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยครูมาแล้ว นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีจ้านักเรียน ใครทำการบ้านเสร็จแล้วบ้างคะ
ผมทำมาแล้วครับทำมาแล้ว
เอามาส่งเลยค่ะ
ขอคนแรกนะ
ถุงแป้งเราขอไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวอะ
เราขอก่อนได้ไหมนะนะนะ
นี่ค่ะการบ้าน หนูเอาของมาฝากค่ะ
อืม ตายแล้วขอบใจมากนะลูก ดูสิ เป็นเด็กที่มีน้ำใจจริงๆเลย ทำงานก็เรียบร้อย เดี๋ยววันนี้ครูจะเพิ่มคะแนนให้นะ
ค่ะ
ครูคะหนูมาส่งงานค่ะ
ถุงแป้งนี่เธอเขียนอะไรของเธอนี่ ลายมือก็ช่วยอ่านไม่ออก เป็นผู้หญิงซะเปล่า ตอนที่ฉันเรียนอะนะเขียนได้ดีกว่าเธออีก เอากลับไปแก้เดี๋ยวนี้ ฉันไม่ตรวจ
ไม่เข้าใจอ่ะทำไมงานเราไม่สวยอ่ะเราก็อุตส่าห์ตั้งใจทำนะไม่เข้าใจ
นี่นะครับคุณครูผมตั้งใจทำทั้งคืนเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนนะครับ
อืมไออุ่นลายมือสวยเหมือนเดิมเลยลูก ดูสิมีน้ำใจด้วย หน้าตาก็หล่อทำงานก็ดี ดูสิไม่เหมือนยายถุงแป้งเลย ไม่ได้เรื่องสักอย่าง เดี๋ยวครูจะเพิ่มคะแนนให้นะลูกนะ
ขอบคุณมากครับ
วันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะนักเรียน
เฮ้ยบูเธอไปไหนมาเหรอเมื่อวานอะ
อ๋อเราก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
โกหกเนี่ยเอาไปเรียน
เฮ้ยอย่าเล่นดินี่มันในคาบนะ
โอ๊ยนี่ใครทำเนี่ย
ถุงแป้งค่ะ
หนูไม่ได้ทำนะคะไออุ่นกับนี่เป็นคนทำ
เฮ้ยถุงแป้งพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เธอนั่นแหละทำเธอไม่ได้ทำนะ
เธอนั่นแหละ อย่ามาโกหกได้ปะ
หยุดเถียงกันได้แล้ว ถุงแป้งเธอนั่นแหละเป็นคนทำ ไปโทษเพื่อนได้ยังไง ฉันรู้ นิสัยเธอนะ ดูสิหลักฐานคาตาขนาดเนี้ยยังจะมาโทษเพื่อนอีก นิสัยแย่จริงๆเลย เดี๋ยวฉันจะโทรหาผู้ปกครองเธอเดี๋ยวนี้
ทำไมครูไม่เคยช่วยหนูบ้างเลย หรือเพราะว่าหนูไม่ได้รวย ไม่ได้ซื้อของมาฝากครู แล้วก็ไม่ได้หน้าตาดี ครูถึงได้เกลียดหนูขนาดเนี้ย
นิสัยแย่จริงๆเลย เด็กคนนี้พ่อแม่ไม่สั่งสอน
ในระหว่างการเติบโตของถุงแป้ง เธอได้ใช้ชีวิตคนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่มีใคร จนถึงตอนมัธยม เธอก็ที่ยังไม่คิดที่จะมีเพื่อน ในช่วงการเติบโตของเธอ ร่างกายของเธอได้มีการพัฒนา นั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่กลับทำให้เธอได้รังเกียจในร่างกายของตนเองไปมากกว่าเดิม และในทุกๆวัน ถุงแป้งได้เดินจากโรงเรียนกลับบ้านด้วยเส้นทางเดิมมาโดยตลอด แต่เส้นทางนั้นเปลี่ยวมาก ทำให้เธอไม่มีทางเลือก
เฮ้ย น่ารักจังเลยน้องสาว
จนวันต่อมาเดินผ่านเส้นนี้ แต่ก็ยังมีกลุ่มวัยรุ่นที่คอยแซวและคุกคามเธออยู่ตลอดวันแล้ววันเล่า
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ จัดเลยดีปะ น้องสาวไปไหนจ๊ะ รอพี่ก่อน น้อง
ไม่ค่ะ
น้อง
ไม่ค่ะ
อะไรวะ แม่งเอ้ย
จนวันหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นได้เดินเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวของเธอ และได้ทำร้ายร่างกายของเธอ
วันนี้พลาดไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวจัดแบบชุดใหญ่เลย เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้การไปดิ
เอาเลยดิ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
น้องสาว เดี๋ยวพี่ก่อนได้ไหม
เฮ้ยเอาเลยดิ
เราจะกลับบ้านปล่อยเรา
กลับกับเราได้ไหม
ไม่
อยู่กับเราก่อนได้ไหมเฮ้ย อะไรของเธอวะ
เราขอโทษ
แค่นี้ทำเล่นตัวเหรอ
เราผิดไปแล้ว
ทำแค่นี้แล้วต้องเล่นตัวเหรอวะ
ขอโทษ
ฮะ สวยนักหรือไง
อย่าทำอะไรเราเลย
สวยนักหรือไง ตอบดิ
อย่าทำอะไรเราเลยนะ
เอาละค่ะ เพื่อนๆคิดว่าถุงแป้งโดนกระทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วเหรอคะ จนเวลาล่วงเลยมาสองปีถุงแป้งได้เกิดหายจากอาการจิตตก ที่เธอเคยโดนคุกคามในวันนั้น ตอนนี้กลับมาเป็นปกติ ถึงแม้จะไม่ครบถ้วน แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
คนมาครบหรือยังคะ โอ๊ยถุงแป้งไปไหนเนี่ยทำไมยังไม่มาอีก ว่าช้าจริงๆเลยถุงแป้งเนี่ย ช้าได้ตลอดเลย
ขอโทษค่ะ ชุดหนูเปียก
โอ๊ยกว่าจะมางั้นเธอนำวอร์มเพื่อนเลยถุงแป้ง นับด้วยนะทุกคนทำตามถุงแป้งค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นไรอ่ะ ทำอะไรให้เกียรติผู้หญิงบ้างดิ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้พูดเมื่อกี้อ่ะ
อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เลิกพูดจาหมาๆเหมือนหน้าตาได้ปะ ฮะ แล้วครูอ่ะ
แล้วจะไปสนใจทำไมคะควบคุมอารมณ์ตัวเองหน่อยค่ะ
นี่ครูไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
ถุงแป้งควบคุมอารมณ์ด้วยค่ะ
ครูไม่น่าเป็นครูเลย
ออกไปเดี๋ยวนี้ค่ะพูดจาแบบนี้ได้ไงคะ
หนูก็ไม่ได้อยากเรียนโรงเรียนอย่างนี้หรอก
ก็ออกไปค่ะ
เออ
ไม่ต้องสนใจค่ะวอร์มต่อค่ะ
ถุงแป้งได้หลุดจากเหตุการณ์ร้ายๆและได้สอบเข้าในมหาวิทยาลัยที่ตนหวัง ในวันแรก มีกิจกรรมรับน้องที่ทางรุ่นพี่ของคณะได้จัดเตรียมเพื่อรุ่นน้อง ถึงแม้ถุงแป้งไม่อยากเข้าร่วมเท่าไหร่นัก แต่มันเป็นกฎที่ขัดไม่ได้ที่จะเข้าร่วม เธอก็เลยทำใจและเดินเข้ามา
เอาน้องเร็วน้องเร็ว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  รีบมารีบมา
เร็วๆค่ะเร็วๆรีบนั่งค่ะ
มาครบหรือยังมาครบหรือยัง
ช่วยกันตามเพื่อนด้วยนะคะ
ใครยังไม่มารีบมาเร็ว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  มาครบหรือยังเร็วเร็วเร็วใครไม่มาถ้าขาดทักตามเพื่อนเลย เอาไอ้อ้วนเร็ว นั่งเลยนั่งเลย
ชักช้า
ต่อไปนะครับพี่จะให้ทำกิจกรรมนะครับจากก่อน จับกลุ่มสามคนก่อนครับ เอาไอ้อ้วนเร็วเข้ากลุ่มเร็ว เดี๋ยวพี่นะครับจะให้ไป แต่งหน้าทาสีกันนะครับ แล้วก็ทำความรู้จักกันนะครับเอาไปแจกจานสีเร็ว เริ่มแต่งหน้าได้เลยครับ ทำความรู้จักกันเอาไว้ เออแต่ละคน
แล้วทำไมน้องคนนั้นไม่แต่งหน้า
ทุกคนต้องแต่งหน้ากันด้วยนะครับให้ความร่วมมือด้วยนะครับ ผมให้เวลาอีกหนึ่งนาที
มีปัญหาตลอดเลย
เสร็จกันหรือยังครับเสร็จกันหรือยังครับ ผมจะเดินดูงานนะครับ ดีมากกลุ่มนี้ดีมาก เออกลุ่มนี้ก็ดีอ้าวน้องอ้วนโอ้โหเด่นสุดในนี้เลยหน้ายิ้มซะด้วยเป็นปกติหน้าบึ้ง
ชื่อถุงแป้งค่ะไม่ได้ชื่ออ้วน
อ้าวนึกว่าชื่ออ้วน มีปัญหาอะไรครับ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ
เอากระจกไปให้น้องอ้วนดูดิ
นี่ดูกระจกซะนะ น่าตลกมาก
เล่นอะไรกันอะ
เป็นไรอ่ะ
แล้วมันมีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไร
ก็มันมากปะ
ทำกิจกรรมไง
เฮ้ย เห็นหัวรุ่นพี่ไหมเนี่ย
ก็แค่เล่น
แต่เราไม่ได้เล่นด้วยไง
ซีเรียส
เฮ้ยเฮ้ย เห็นหัวรุ่นพี่ไหมครับ
ไม่เห็น
ไม่มีมารยาทเลยตัวทำกิจกรรมกันหมดอ่ะมีปัญหาอยู่คนเดียว
ไม่ต้องรีบดิก็ไม่ได้อยากจะมีมารยาทด้วยหรอก
ไม่ไหวก็ออกไปเลย
ออกไปเลย
กลัวอะไรก็ออกไปเลย
ออกไปเลย
เราก็ไม่ได้อยากเรียนที่นี่หรอก
ไปเลยน้องอ้วน
ก็ไป ก็ไปเลย
ส่วนเราทำกิจกรรมกันต่อนะครับ
เอาละค่ะ เพื่อนเพื่อนคิดว่าถุงแป้งจะเจออะไรต่อไปคะ เพื่อนเพื่อนรู้ไหมคะว่าถุงแป้งจะเจอ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันเลยค่ะ เฮ้ย ออกมาทำไม ยังไม่ถึงคิว
หยุด ก็ฉันนี่ไง สิ่งที่น่าสนใจ
นี่คือสิ่งที่ฉันต้องเจอทุกวันจ้ะ
ไปก่อนนะ
ในขณะที่ถุงแป้งได้เดินไปเรียน และได้เจอกลุ่มรุ่นพี่ที่คอยแซวและบูลลี่เธอ เธอจึงรีบหลบหน้า
มึงกินอะไรดี
เออ มึงกินอะไรดีวะ
หิวแล้วเหมือนกันตอนนี้
ชาบูไหม
ไม่มีตังค์
เออ ชาบูเหอะ
ไม่มีตังค์แล้วไข่เจียวจบ
ไม่มีตังค์จ้า
ไข่เจียวจบจบ
ไม่เอา
น้องน้องมึงเมา
อ้าวน้องอ้วน ทำอะไรอยู่ครับ
ผมว่าชื่อถุงแป้ง
ผมจะเรียกอ้วนนะครับมีปัญหาอะไร
เจอรุ่นพี่ไม่ว่าหรอ
จะว่าทำไมอ่ะ
เอานี่รุ่นพี่ไง
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ปะ
รีบพูดจาให้มันดีๆหน่อยขอร้อง
มีปัญหาอีกแล้ว ไม่เป็นไรพวกมึงเย็นนี้กิจกรรมวันรับน้องวันสุดท้ายเจอกันครับ อย่ามาช้าล่ะ
อย่าลืมมาด้วยค่ะ ก็รอเจอแค่นั้นแหละ
ในช่วงเวลาตอนเย็น หลังจากที่ถุงแป้งได้เลิกเรียน และต้องไปทำกิจกรรมรับน้องทั้งๆที่ตนไม่ได้อยากไป แต่พอถึงเวลา ก็ต้องไป แต่กลับโดนรุ่นพี่ว่าเธอในทางอ้อม
เอาน้องรีบมาน้องรีบมาเร็ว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 วันนี้กิจกรรมวันรับน้องวันสุดท้าย มาเรานั่งเลยครับ
รีบนั่งเลยค่ะ รีบนั่งเลย
ใครยังไม่มาอีกไล่อ้วนหายไปไหน
ช่วยกันตามเพื่อนด้วยค่ะ
ไม่ทราบค่ะ ใครยังไม่มาวะ
มีปัญหาตลอดเลยนะ
มาช้าโดนทำโทษแน่
นั่นไงมาแล้ว
เร็วเร็วไอ้อ้วนเร็ว
เร็วๆค่ะเร็วๆ
อ่ะมาได้แล้วเหรอ
เอาลุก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 
โอ้ย
ทำโทษ มาช้า
โอ๊ยเดือดร้อนเพื่อนอีกแล้ว
ก่อนจะทำโทษขอพูดก่อนนะ คือเมื่อเช้าอ่ะ เจอเด็กคนหนึ่งที่ไม่ไหว้รุ่นพี่คือมันไร้มารยาทมาก คือไม่ได้เหมารวมนะ ไม่ได้หมายถึงใครด้วย แต่แค่พูดไปว่ามันไร้มารยาทมาก พูดจริงๆ
ใครวะ
เอากอดคอกอดคอ
หลงหรือเปล่า
กอดคอครับลุกนั่งสิบทีปฏิบัติ
ไม่
ไม่พร้อมเอาไหมสิบทีปฏิบัติ
เป็นอะไร
โอ้ยโอ้ย
ฟังมาดิ
มาดิ
โอ๊ยปล่อยปล่อยปล่อย
มีปัญหาคนเดียวเลย ช่วยเขาทำกันได้หมดอ่ะ
สำออยอ่ะ
เป็นอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย
แอบแบลหัวใจสี่ดวงปะเนี่ย
เธอปวดท้องอ่ะ
เรื่องให้ทนได้เลยวันนี้วันรับสุดท้ายทนไม่ได้เหรอ
ให้มันทำต่อให้มันทนได้อ่ะ ตัวเองเป็นคนทำให้เพื่อนเขาลำบากแท้
ทนไม่ได้ก็ออกไปเลยจบไม่จบ
หน้าด้าน
ไม่อยากเรียนที่นี่แล้วอ่ะ
ไปเลยอ้วน
ก็ไป ก็ออกไปเลย
ไปเลย
ไปครับจะทำกิจกรรมกันต่อ
ทำกิจกรรมต่อ
ต่อไปครับพี่จะให้เกินร้อยที
ไม่ทำครับ
แป้งโดนรุ่นพี่พูดจาแย่ๆใส่เธอ เธอก็ได้กลับบ้านทันที และได้ปล่อยอารมณ์ของเธอกับแม่ของเธอ
หนูไม่อยากทนที่นี่แล้วอ่ะ หนูไม่ไหวแล้ว
เรียนไปเดี๋ยวก็จบ ปีหนึ่งเอง แม่เหนื่อย แม่ทำงานส่งแกเรียน
แม่ไม่ฟังเหตุผลจริงๆของหนูเลยอะ หนูมาถึงหนูพูดแค่เนี้ยแม่ก็เอาแต่ด่า หนูรู้ว่าแม่เหนื่อย หนูก็เหนื่อย ที่เป็นหนูทุกวันนี้หนูไม่ได้ทนเหรอ หนูเข้าใจแม่แต่ทำไม แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลยอะ หนูแค่ต้องการใครสักคนที่เป็นที่พึ่งของหนูอะ แต่แม้แต่แม่ยังเป็นไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
แม่มายุ่งกับหนูได้ไหม
เราอยู่กันสองคนลูก เราอยู่ด้วยกันสองคนมีอะไรค่อยๆคุยกันนะต่อไปนี้แม่จะเข้าใจถุงแป้งมากกว่านี้ คุยกันนะลูกคุยกันใหม่
หนูขอโทษ หนูขอโทษ ขอโทษที่พูดกับแม่แรงๆหนูขอโทษ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกคนคิดว่าละครของเราเป็นอย่างไร ถุงแป้งโดนสังคมรอบข้างพูดจาแย่ๆใส่ และกระทำตัวไม่ดีกับเธอ ทุกคนว่าสิ่งที่เธอเจอ ควรได้รับการกระทำแบบนี้เหรอคะ ทุกคนควรได้รับความเท่าเทียมกัน ไม่ว่าเธอจะเกิดมาจน รวย สวย ขี้เหร่ ทุกๆคนควรปฏิบัติอย่างดี ไม่ไปบูลลี่เธอ ไม่ไปคุกคามเธอ โลกใบนี้จึงจะน่าอยู่ค่ะ ค่ะ วันนี้ห้องม ห้าทับแปด เอ็ม อี ซี พี ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ